สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PLODNEE นะครับ วันนี้ก็มีข่าวจากทำเนียบรัฐบาลนะครับมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับ ว่านายกรัฐมนตรีนะครับเป็นห่วงกลุ่มเปราะบาง จึงได้สั่งการให้พม.นะครับ ดำเนินการช่วยเหลือเร่งด่วนอย่างดีที่สุดนะครับ พร้อมเปิดสายด่วน หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ เพื่อช่วยเหลือกลุ่มนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปดูในรายละเอียดกันนะครับว่าความช่วยเหลือนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ใครมีความคิดเห็นแนะนำติชมช่องหรือจะคอมเมนต์อะไรก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับ นางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ เปิดเผยว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ได้กำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับกับการป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด ให้ดูแลประชาชนทุกคนอย่างดีที่สุด โดยเฉพาะกลุ่มคนเปราะบาง ครอบคลุมเด็ก ผู้สูงอายุและคนพิการนะครับ ซึ่งแม้จะไม่ได้เป็นผู้ป่วยโควิด แต่ก็อาจจะได้รับผลกระทบนะครับ เพราะเป็นผู้อยู่ในภาวะพึ่งพิง เมื่อผู้ดูแลหรือคนในครอบครัวติดเชื้อโควิด กลุ่มเปราะบางจึงอยู่ในสถานะขาดที่พึ่งนะครับภาครัฐจึงต้องวางแผนเพื่อช่วยเหลือและบรรเทาปัญหาของคนกลุ่มนี้ด้วยนะครับ ทั้งนี้นะครับ นายจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ หรือพม.ได้สั่งนะครับ เปิดสายด่วน หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อดูแลกลุ่มเปราะบางทั่วประเทศเป็นการเฉพาะนะครับ ในกรณีหนึ่งได้รับความเดือดร้อน ไม่มีผู้ดูแลเนื่องจากพ่อแม่ผู้ปกครองหรือผู้ดูแลเป็นผู้ติดเชื้อโควิดนะครับ สอง รักษาหายแล้วจะกลับมาอยู่ในครอบครัวแต่มีความเครียดวิตกกังวลนะครับ สาม ถูกทิ้งไว้ลำพังและ สี่ ผู้ป่วยติดเชื้อโควิดนะครับ เป็นผู้ส่งเสียเลี้ยงดู มากไปกว่านั้นนะครับ ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ที่มีการแพร่ระบาดของโรคอย่างมากนะครับพม.ได้เตรียมสถานที่พักพิงสำหรับกลุ่มเปราะบางไว้ต่างหากนะครับ อาทิกรณีเด็กนะครับ ใช้สถานสงเคราะห์เด็กบ้านราชวิถี สถานแรกรับเด็กชายปากเกร็ดนะครับ รับเฉพาะเด็กชาย สถาบันประชาบดีปทุมธานี กรณีผู้สูงอายุนะครับ ใช้ที่พักคนเดินทางดินแดงนะครับ บ้านสร้างโอกาส ศูนย์ฝึกอบรมผู้สูงอายุบางละมุง กรณีคนพิการนะครับ ใช้ศูนย์พัฒนาและฝึกอาชีพคนพิการพระประแดงนะครับ นางสาวรัชดากล่าวว่านะครับในส่วนการดูแลกลุ่มเปราะบางที่ติดเชื้อโควิดพม.พร้อมให้การดูแลประสานกทม.และกระทรวงสาธารณสุขเพื่อส่งต่อเข้ารับการรักษาที่สถานพยาบาลเช่น ผู้ป่วยเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีและผู้ป่วยพิการที่ต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษนะครับพม.ได้ร่วมมือกับโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ จัดพื้นที่รองรับผู้ป่วยกลุ่มนี้ให้นะครับหรือหากผู้ป่วยติดต่อประสานเข้ารักษาพยาบาลไว้แล้วแต่มีปัญหาไม่มีรถมารับพม.จะจัดรถไปรับเพื่อส่งไปรับการรักษานะครับ พร้อมกันนี้เรื่องการลงทะเบียนจองฉีดวัคซีนได้เตรียมอาสาสมัครนะครับและเจ้าหน้าที่พม.ทั่วประเทศไว้คอยช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางลงทะเบียนจองวัคซีนนะครับ ซึ่งจะฉีดให้กับผู้สูงอายุและผู้มีโรคประจำตัวเจ็ดโรคนะครับ หากเป็นผู้มีคุณสมบัติแต่ยังลงทะเบียนไม่ได้สามารถโทรมาขอความช่วยเหลือที่สายด่วน หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ นะครับซึ่งจะมีการประสานงานกับกระทรวงสาธารณสุขเพื่อให้การลงทะเบียนสำเร็จเรียบร้อยนะครับ นางสาวรัชดากล่าวว่านะครับรัฐบาลห่วงใยในความยากลำบากที่กลุ่มเปราะบางต้องเผชิญนะครับภายใต้สถานการณ์โควิดนะครับถึงแม้ว่าบางคนจะไม่ได้ติดเชื้อ แต่ก็ต้องเจอผลกระทบเพราะขาดที่พึ่งนะครับจึงได้เตรียมพร้อมการให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้นโดยกระทรวงพม.ได้บูรณาการความร่วมมือกับภาครัฐเครือข่ายภาคประชาชนนะครับภาคเอกชน ลงพื้นที่เพื่อช่วยเหลือประชาชนร่วมกันนะครับ มีการเตรียมสถานที่รองรับไว้หลายพื้นที่ทั้งในเขตกทมปริมณฑลและส่วนภูมิภาค ส่วนในกรณีผู้ติดเชื้อก็จะช่วยประสานส่งต่อผู้ป่วยโควิดไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเร่งด่วนนะครับ และท้ายที่สุดในกรณีที่คนในครอบครัวซึ่งเป็นผู้ดูแลกลุ่มเปราะบางติดเชื้อโควิด กระทรวงจะให้การช่วยเหลือเรื่องอาชีพของครัวเรือนด้วยนะครับจึงขอย้ำว่าสายด่วน หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ พร้อมเป็นที่พึ่งของกลุ่มเปราะบางทุกคนนะครับ ก็สรุปดังนี้นะครับ การช่วยเหลือเร่งด่วนนะครับก็คือ การอำนวยความสะดวกเพื่อดูแลเตรียมสถานที่พักพิงจัดเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกจองฉีดวัคซีนและส่งตัวรักษาโรงพยาบาลนะครับ แต่ไม่มีการเยียวยาเรื่องเงินนะครับ ถ้ามีปัญหาก็โทรสายด่วน หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นความห่วงใยจากรัฐบาลนะครับที่หน่วยงานพม.ได้เข้าไปช่วยเหลือนะครับ ที่นำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับ หากมีความคืบหน้านะครับทางช่องก็จะนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับในกระบวนการเยียวยานะครับกลุ่มนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ